สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องฮาร์เลย์ว่าการเลือกใช้เราจะใช้ยังไงดี จริงๆเรื่องน้ำมันเครื่องเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากพูดถึงเลย มันเป็นเรื่องพื้นฐานมากเกินไป คือใครๆก็รู้กันหมดละ มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆตอนนี้ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมทำสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้ฮาร์เลย์กันนะครับ ว่าการเลือกน้ำมันเครื่องควรจะใช้ยังไง ควรจะเลือกยังไงดี อย่างเรื่องน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดอิงตาม Service Manual นะครับ ตัวนี้คือเราจะไม่ใช้ความรู้สึกพูดกัน วิธีการเลือกน้ำมันของฮาร์เลย์นะครับ ใน service ที่เขาแนะนำคือ ให้ดูที่อุณหภูมิรอบข้างของเรา เป็นหลักก่อน อย่างตัวนี้นะครับ น้ำมันซิน3ของฮาร์เลย์เลยเป็นตัวยอดนิยม เป็นตัวสังเคราะห์ ตัวนี้ดียังไง ตัวนี้ดีคือในอุณหภูมิที่ 4 องศาเซลเซียสขึ้นมา คือยังไงบ้านเราก็เกินอยู่แล้วครับ การสตาร์ทเครื่องที่อุณหภูมิเย็น เย็นมากๆ มากกว่า 4 องศาเนี่ยถือว่า excellent เลย คือดีมากๆเลย คือสตาร์ทติดง่าย นี่ ก็คือถ้าเลือกซิน3ก็คือไม่ต้องห่วงอะไร สตาร์ทติดง่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาพูดข้อเสียให้ฟัง แล้วซิน3นี่ก็ดีใช้ได้ทั้งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมัน primary ในชุดเดียวจบเรื่องเลย แล้วคราวนี้น้ำมันตัวทั่วไปก็อย่างเช่นน้ำมัน 20W50 ป๋องดำนะครับ HD 360 ที่เราใช้กันทั่วไปแบบกระป๋องดำ ตัวนี้นี่ในอุณหภูมิที่สูงกว่า 4 องศาเซลเซียส อันนี้คือเทียบกับ skimming เลยนะครับ skimming ได้ excellent ตัวนี้ก็คือ good ก็คือดี ก็คือโอเคอ่ะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะบ้านเราอุณหภูมิสูงกว่า 4 องศาแน่ๆ แต่ละวัน คราวนี้มาพูดถึงน้ำมันตัวที่คนไทยชอบนะครับ คืออย่าง SAE 50 หรือ SAE 60 มันเป็นน้ำมัน single grade เลย คือความหนืดมันจะคงที่ที่ 50 และ 60 50D นี่คืออุณหภูมิที่จะว่าดีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ฟัง สมมุติ SAE 50 ที่คนไทยชอบใช้กันเนี่ย ที่อุณหภูมิสูงกว่า 16 องศาเซลเซียส การสตาร์ทเนี่ย มันใช้คำว่า poor เลยนะครับ การสตาร์ท คือค่อนข้างแย่ คือติดยากอะ่ะ แล้วก็ SAE 60 ที่อุณหภูมิ 27 องศาขึ้นไป 27 องศาขึ้นไปนี่ถือว่าค่อนข้างจะเกือบร้อนแล้วนะครับ ในบ้านเราก็ถือว่าโอเค ก็ยัง poor อยู่เลย ก็คือการสตาร์ทติดจะค่อนข้างยาก แต่สำหรับเมืองไทยนะครับ ทั่วๆไปตื่นมาก็อยู่ประมาณ 30 องศากันอยู่แล้ว เรื่องสตาร์ทนี่ติดยากมันก็โอเค ติดยากจริงครับนิดหน่อย แต่มันแลกมาด้วยข้อดีคือความหนืด ความหนืดคือเวลาเราวิ่งที่ อุณหภูมิร้อนจัดๆขึ้นเรื่อยๆ เครื่องยนต์เราจะเงียบ เงียบเพราะมัน น้ำมันมันหนืดมากอะครับ มันเลยเรารู้สึกว่าใช้ SAE 50 หรือ 60อะมันดีแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าเครื่องยนต์มันเงียบ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสตาร์ทที่ติดค่อนข้างยาก อย่าง 50 นะครับ มันจะรู้สึกได้เลยอะว่าสตาร์ทติดยาก 50-60 อะตื่นเช้ามาช่วงเช้าอุณหภูมิบ้านเราก็อยู่ที่ 27-28 ขึ้นไปละถึง 30 กว่า แต่สำหรับโดยส่วนตัวที่เคยใช้มานะครับ ก็รู้สึกว่ามันอืดนิดนึง ถ้ารถเรารู้สึกว่าแบตไม่ค่อยดีหรือรถเก่าอ่ะเราจะลุ้นๆละว่ามันจะสตาร์ทติดไหม แต่ถ้าเป็นรถใหม่ๆไม่ค่อยมีปัญหา มันก็นิดหน่อยอะครับ แต่ถ้าอยากให้ติดง่ายเลยก็ต้องใช้ อย่าง Screaming 20-50 แต่ก็ต้องแลกมาด้วยเวลาร้อน คือจริงๆ สเปคน้ำมัน synthetic นะครับ น้ำมัน สังเคราะห์ สเปคมันเลยคือเมื่อความร้อนขึ้นสูงเครื่องยนต์เรา ไอ้เลข 20 กับ 50 มันจะไม่เปลี่ยนแปลง มันจะยังค่อนข้างคงที่ แต่ ถ้าถามผมนะครับ ก็งั้นๆนะ เวลาร้อนจัดๆก็รู้สึกว่า มีเสียงเครื่อง เสียงกิ้งกิ้งอ่ะ เป็นปกติของฮาร์เลย์แต่ถ้าเราใช้พวก 50-60 จะไม่ค่อยได้ยิน synthetic ถ้าจะว่าไปมันก็ค่อนข้างลื่นเกินไป พอเจอร้อนๆหน่อยมันก็จะได้ยินเสียงเครื่องละ แล้ว synthetic ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง primary แล้วก็ห้องเกียร์ แต่โดยส่วนตัวเลยนะครับ ถ้าเป็นรถเก่าหน่อย หรือรถเพิ่งซื้อนะครับ ผมอยากให้ใช้ Formula Plus มากกว่า ตัวนี้นี่เป็นไม่ใช่ synthetic ในความรู้สึกเลย แล้วก็ที่อ่านจากฟอรัมของต่างประเทศนะครับ ที่ผู้ใช้รถฮาร์เลย์ทั่วไป ตัวนี้มันมีความหนืดกว่า เราจะได้ยินเสียงจากห้อง primary น้อยกว่า Syn 3 แน่ๆ แต่ถ้าถามว่าใช้ Syn 3 แล้ว primary จะพังไหม ไม่ เพราะว่าเขาผ่านการตรวจสอบจากฮาร์เลย์แล้ว ยังไงก็มั่นใจได้ระดับหนึ่ง พังนะไม่พังแน่ๆ แต่เรื่องความเงียบที่รบกวนเราอะตัว Formula Plus โดยส่วนตัวผมว่าดีกว่า เงียบกว่า แต่มันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ คือถ้าเราไม่ใช่คนซีเรียสอะไรมาก ก็ใช้ Syn 3 ก็ได้ตามสเปคที่ฮาร์เลย์แนะนำก็ใช้ไปเลยไม่มีปัญหาอะไร อย่างถ้าผมเปรียบเทียบนะครับ ผมเคยใช้ AMOIL ผมคิดว่าผมเป็นคนแรกๆของประเทศไทยที่นำเข้า AMOIL เลย นำเข้ามาให้เมื่อก่อนพวกฮาร์เลย์ใช้กันแต่น้ำมันฮาร์เลย์ครับไม่ค่อยมียี่ห้ออื่นกัน ผมนำ AMOIL เข้ามาก็ ค่อนข้างเป็นที่ติดใจอ่ะของชาวฮาร์เลย์ แต่ว่าถ้าถามว่ามันดีจริงขาดกันไหมโดยส่วนตัวนะครับ อันนี้ถูกผิดไม่รู้ โดยส่วนตัวผมเฉยๆ มันก็ดีนะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ขาดลอยอะไรกันมาก เทียบกับความสะดวกคือเดี๋ยวนี้เรามี dealer เยอะ เราสั่งน้ำมันที่ไหนก็ได้ ผมก็เน้นความสะดวกก็เอา Syn 3สั่งง่ายๆ แล้วก็ Primary ผมก็เลือกที่ Formula Plus เพราะว่าในความรู้สึกอ่ะผมรู้สึกว่ามันหนืดกว่า เวลาใช้กับห้องเกียร์ห้องคลัตช์ผมรู้สึกว่ามันนิ่มมันเงียบกว่า ถ้าจะใช้ Syn 3แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ อันนี้ผมหมายเหตุไปเลยไม่ได้อะไรมากมายนะครับ คือสเปคเดี๋ยวนี้ฮาร์เลย์เขาก็ใช้ Syn 3ทุกช่องแหละทั้ง Primary ทั้ง ห้องเกียร์ก็คือเลือกใช้ได้แน่นอนปลอดภัย แล้วคราวนี้ระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตามแล้วก็พวกห้องพวกเกียร์พวก primary นะครับ เอาตามสเปคเลย สเปคมันคือ 5,000 ไมล์ 5,000 ไมล์นี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นี่นะครับ 5,000 ไมล์ก็ 8,000 กิโล 8,000 กิโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็น เอา primary ก่อน primary นี่คือ 10,000 ไมล์ ก็ประมาณ 16,000 กิโลนี่นะครับ 16,000 กิโล ถึงเปลี่ยน primary ทีนึงก็ได้ แล้วคราวนี้ห้องเกียร์ก็น้ำมันตัวเดียวกัน ห้องเกียร์ก็อยู่ที่ 20,000 ไมล์นี่ตามสเปคนะครับ ห้องเกียร์จะอยู่ที่ 20,000 ไมล์ ก็ประมาณ 30,000 กิโลนี่เกียร์ก็ใช้ตัวเดียวกัน 10,000 ไมล์ primary chain case 20,000 ไมล์คือ transmission ใช่ครับนี่ตามสเปคเลย แล้วจะเลือกใช้น้ำมันตัวไหนดี เอาเป็นโดยความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ สมมุติว่าคุณเป็นรถที่ค่อนข้างเก่า หน่อย แล้วอยากให้เครื่องเสียงเงียบ เครื่องเสียงเงียบก็เลือกไอ้นั่นเลยครับ SAE 50 กับ 60 เลือกได้เลย เอา 50 ก็ได้ 50 ก็ ค่อนข้างโอเคละ ไม่หนืดมากเกินไป แล้วเวลาสตาร์ทติดก็ ไม่ยากมากเกินไปเหมือน 60 60 จะค่อนข้างหนืดมาก จริงๆ จะเลือกตัวไหนก็ไม่ผิดนะครับ 50 60 มันไม่ได้หนีอะไรกันมากเลย คือถ้า 60 ก็คือควรจะอุณหภูมิมากกว่า 27 องศา ถึงจะเริ่มสตาร์ทดีขึ้นหน่อย มันก็โอเคนะเมืองไทยมันก็เกินอยู่แล้วล่ะ ตอนเที่ยงตอนอะไรก็อยู่กันที่ 30 กว่าองศาอยู่แล้วก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไร Syn 3ข้อเสียส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกในความรู้สึกนะครับ มันบางเกินไป มันเลยทำให้รู้สึกว่าเราได้ยินเสียงเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์ เสียง primary เสียงก็กิ้งกิ้งตามภาษาปกติฮาร์เลย์นะครับ ถ้าคนเป็นคนค่อนข้างซีเรียสนะครับ ก็อาจจะไม่สบายใจใช้ Syn 3ก็ให้ขยับมาใช้ 50 หรือ 60 ได้หมดไม่มีปัญหา เพราะว่าเอาจริงๆแล้วฮาร์เลย์เขาก็ไม่ได้บังคับน้ำมันเครื่องอะไรเราเลย เขาให้เราตัดสินใจเองว่าชอบแบบไหน อุณหภูมิรอบตัวเราเป็นที่แบบไหน เขามาย้ำไว้แค่ถ้าเป็นอยู่เขตอากาศหนาว ก็ให้เปลี่ยนน้ำมันเร็วขึ้นหน่อย อาจจะอยู่ที่ 2,000 กว่ากิโล แต่บ้านเราคงไม่มีโอกาสนั้นครับ คำว่าหนาวของเขาคือแทบจะติดลบละ แถมให้นิดนึง เรื่องน้ำมันเชื้อเพลิง ผมใช้รถ ผมเลือกเติมนะครับ ตั้งแต่ผมใช้มาตลอดหลายปีเลย ผมใช้ที่ 95 โซฮอล์ ไม่ใช่เรื่องประหยัดนะครับ แต่เป็นเรื่องความขี้เกียจ เป็นเรื่องความขี้เกียจคือมันหาเติมง่ายดี ผมขี้เกียจวุ่นวายเวลาเดินทางไกล แล้วมันจะมีปัญหาไหม คือถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าผมนะครับ ภายในถังน้ำมันน่ะ มันแทบจะไม่มีอะไรที่โซฮอล์ทำให้มันเปื่อยได้ มันมีสายยาง มีฟิลเตอร์ คือที่คนบางคนเขาบอกว่าคือกลัวน้ำมันโซฮอล์มันจะกัดลูกยางอะไรต่างๆในระบบของฮาร์เลย์ ในถังน้ำมันเท่าที่ผมสังเกตนะครับ แทบจะไม่มีตัวไหนที่โดนกัดให้มันเสียหายได้ ต่อให้มันโดนกัดเสียหายได้นะครับ สายยางมันเส้นละไม่กี่ร้อยอ่ะ คือถ้ามันกัดก็ให้มันกัดไปเหอะ อย่างต่ำก็3ปีอ่ะ เปลี่ยนกันทีนึง แลกกับความสบายนะครับ แล้วการจูนรถน่ะ เขาจะจูนกับไอ้นี่อยู่แล้ว การจูนรถเขาจะจูน เวลาจูนมันจะเลือกน้ำมันได้อยู่แล้วว่ารถเราใช้น้ำมันอะไร เขาจะปรับให้มันใกล้เคียงกับน้ำมันที่เราเติมอยู่แล้ว แล้วก็บอกว่าเราส่วนมากใช้ 95 คนจูนเขาก็จะปรับที่น้ำมันให้มันแมทกับรถให้